สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง พ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำเคล็ดลับดีๆเลยนะครับ ในการไล่หนูครับไล่หนูยังไงให้หมดไปจากบ้านเรือนหรือว่าครัวเรือนของเรานะครับ ส่วนมากแล้วหนู จะเข้ามานะครับเวลามันเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะเยี่ยวจะขี้ทิ้งไว้นะครับ ทำให้มีกลิ่นฉุนกลิ่นเหม็นในบ้านเรือนของเรานะครับแต่วันนี้หมดปัญหาไปนะครับ เพราะว่าพ่อเพลินจะมาทำน้ำยาครับ น้ำยาไล่หนูหรือว่า กำจัดกลิ่นฉุนกลิ่นเหม็นของ ขี้หนูหรือว่าเยี่ยวหนูนะครับโดยวิธีง่ายๆเลยนะครับคุณผู้ชมก็สามารถทำได้นะครับเดี๋ยวเราไปรับชม วิธีทำน้ำยาไล่หนู และกำจัดกลิ่นฉุนกลิ่นเหม็นของหนูกันเลยนะครับ
นี่นะครับคุณผู้ชมครับอุปกรณ์ที่พ่อเพลินจะไล่หนูในวันนี้ครับ ก็จะมีน้ำส้มสายชูครับ อันนี้จะเป็นเหล้าขาวครับสี่สิบดีกรีครับ ก็อีกอย่างหนึ่งก็ขาดไม่ได้นะครับนี่ครับเป็นจะเป็นยาเส้นครับยาฉุนครับ อันนี้สามอย่างนี้ครับสามารถไล่หนูและกำจัดหนูได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมครับน้ำเปล่าครับ เราใส่ก็ไม่ต้องเยอะนะครับก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับ เสร็จแล้วยาเส้นครับ ยาเส้นยาฉุนๆเนี่ยนะครับ เราก็ใส่ลงไปเลยนะครับ เมื่อเราเทยาเส้นใส่แล้วครับแล้วก็คนครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็คนเลยครับคุณผู้ชมครับ ถ้าจะดีครับให้เราแช่ไว้หนึ่งคืนนะครับ แต่อันนี้เป็นสูตรเร่งด่วนนะครับก็สามารถทำได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ เสร็จแล้วเหล้าขาวครับคุณผู้ชมครับเราใส่ไปเลยครับ นี่ครับประมาณนี้ครับครึ่งแก้วครับ อืมกลิ่นฉุนมากเลยครับคุณผู้ชมครับ อ้าย ขนาดคนยังเมานะครับ แล้วหนูจะเหลือเลยครับคุณผู้ชมครับ น้ำส้มสายชูครับคุณผู้ชมครับ เราใส่ลงไปเลยครับ น้ำส้มสายชูครึ่งแก้วเหมือนกันครับ นี่ครับ เทส่วนผสมลงไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็คนครับคุณผู้ชมครับ ครับคุณผู้ชมครับดูสิครับ น้ำเขาจะเปลี่ยนสีแล้วนะครับ จากปกติเป็นสีขาวครับ ตอนนี้เริ่มสีเข้มข้นแล้วครับ นี่นะครับ เราจะใช้น้ำนี่นะครับ ในการไล่หนูครับ กลิ่นฉุนๆนี่แหละครับ เราสามารถนำไปฉีดตรงที่หนู เดินผ่านหรือว่า หนูขี้หนูเยี่ยวทิ้งไว้นะครับ มันก็จะหายไปเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการกรองครับคุณผู้ชมครับ เราก็กรองเอาแต่น้ำเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ เมื่อเรากรองแล้วจะได้เป็นน้ำแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้นะครับ เป็นน้ำยาไล่หนูโดยเฉพาะเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปฉีดพ่น ตรงที่หนูชอบออกมากินและตรงที่หนูชอบ เยี่ยวทิ้งไว้แล้วก็ขี้ทิ้งไว้ให้เรานะครับ เราก็ใส่ป๊อกกี้ครับคุณผู้ชมครับ ใส่ในป๊อกกี้ฉีดพ่นของเรานะครับ นี่ครับเขย่าอีกทีครับคุณผู้ชมครับ เสร็จแล้วเราก็ฉีดพ่นครับ นี่ครับฉีดพ่นได้เลยครับ ตามทางที่หนูชอบออกมานะครับ นี่ครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมครับ ตามซอกตามมุมครับ เวลาหนูขี้หนูเยี่ยวนะครับ เราก็ฉีดพ่นไว้ก่อนเลยนะครับ เวลามันเดินผ่านหรือว่ามัน เข้ามาใกล้ๆนะครับ มันได้กลิ่นนะครับ มันก็จะไม่มาอีกเลยครับ ไม่มารบกวนเราอีกเลยนะครับ ตรงที่รกๆฉีดพ่นได้หมดเลยครับ คุณผู้ชมครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับเคล็ดลับดีๆที่พ่อเพลินมาแนะนำในวันนี้ครับ สุดยอดไหมครับผม
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับเคล็ดลับ ดีๆที่พ่อเพลินมาแนะนำในในวันนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ